สวัสดีครับ มาอยู่ คู่แฝดคนละฝานะครับ อยู่ น้องกล้วยน้ำว้าน้องร่มเย็นนะครับ น้องกล้วยน้ำว้าก็หย่านมได้ สิบวัน นะครับ ไม่ใช่สิบสี่วันครับ ได้สิบสี่วันแล้วนะครับ ก็ไม่ร้องนะครับ อยู่ กับน้องร่มเย็น ส่วนน้องร่มเย็นก็ไปทำงานช่วงบ่ายครับ บ่ายโมงถึง สี่โมงครึ่งก็กลับมาแล้วครับ นี่ครับ มี แม่ เอฟ ซี ถามมาว่าทำไมหย่านมน้องเร็วจัง อ๋อครับ ก็ น้องเริ่มกินนมเยอะ ทีนี้ก็แม่ก็ผอมนะครับ ก็เลยต้องหย่านมครับ บางทีแม่เขาก็ไม่ให้กินนะครับ เขาจะรำคาญ ไม่ให้กินแล้วก็ไปยืนอยู่ไกล นี่ครับ แบบเขาจะ หย่านมของเขาเองนะครับ เหมือน เหมือนน้องเมย์เนี่ยนะครับ เหมือนแม่น้องร่มเย็นนะครับ ผูกไว้ ผูกไว้คอกเดียวกันครับ แต่ออกมาอยู่อีกหนึ่งคอก คอกหนึ่ง นี่ครับ ก็เหมือนเขาจะ เริ่ม จะหย่านมลูกแล้วนะครับ เขาจะเบื่อลูกแล้ว นะครับ เป็นบางเชือกนะครับที่ เขาจะ บางตัวเขาก็จะหย่านมลูกเอง บางตัวเขาก็ ก็ยังรักลูกอยู่นะครับ เหมือน เหมือนเชือกนี้นะครับ แม่ของน้องร่มเย็นนะครับ ขนาดยืนยังอยู่คนละคอกกับลูกเลยครับ ลูกจะอยู่ คอกนี้นะครับ ดูก็ได้นะครับ อีกอย่าง แม่เขาก็เริ่มจะผอมลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเริ่มโตเริ่มกินเยอะเริ่ม ไม่สนใจลูกแล้วนะครับ นี่ แต่ก็ยังให้กินอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้า ลูกเขาไปบังคับกินเอง ถ้าอยู่อย่างคอกนี้ก็ จะข้ามคอกนี้จากลูกไปอีกฝั่งหนึ่งครับผม ครับอย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ครับ ทั้งวัน หรือ บางวันก็ วันหยุดก็จะอยู่ด้วยกันทั้งวันครับ ถ้า วันทำงานก็อยู่ด้วยกันครึ่งวันนะครับ ส่วนกลางคืนน้องน้ำว้าจะอยู่ที่คอก น้องร่มเย็นจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนตอนกลางวันจะมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็มีอีกหนึ่งเชือกนะครับ เพิ่งคลอดใหม่ ได้เอ้ยห้อย อะไร เพิ่งคลอดใหม่กำลังกินนมนะครับ แล้วก็มา เอฟ ซี อีกหนึ่งท่านท่านบอกว่าขอดู น้องใบบัวนะครับ น้องสาวของ น้องใบบุญ นี่ครับ นอนนะครับอากาศเย็นเลย อืม นอนตัวกลมเลย นี่ครับ มาตอนน้องนอนพอดีครับ ไม่เห็นวิ่งเล่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นน้องของ น้องกล้วยน้ำว้าครับ น้องคนละแม่นะครับ คลอดเดือนเดียวกัน แล้วก็มาอีกหนึ่งเชือกนะครับ นู่น นอนอยู่นู่นครับ เพิ่งคลอดได้สี่ห้าวันนะครับ สามสี่วันประมาณนี้นะครับ ดูดูท่านอนก็ได้นะ คลอดใหม่นะครับ ก็มาที่น้องใบบัวอีกรอบ นี่ นอนอยู่ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แม่กับลูกอยู่คนละคอกครับ สงสัยจะรำคาญแล้วนะครับเพราะตัวโตมากนะครับ น้องร่มเย็นนี้ก็ สิบเจ็ด สิบเจ็ดเดือนเข้าสิบแปดเดือนแล้วนะครับสิบแปดเดือนแล้ว ควานว่าจะให้อยู่สัก ยี่สิบเดือนถึงหย่านม นะครับ นี่ครับ เพราะว่า แม่เขาเริ่มจะรำคาญแล้ว ครับ ควานอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปเท่าไหร่ เพราะ เน้นหาหญ้าให้ น้องกล้วยน้ำว้าน้องร่มเย็นครับเพราะ จะให้เขาหัดกินหญ้าได้เยอะๆขึ้นครับเขาจะ ไม่ จะไม่ได้กินนมเยอะนะครับจะไม่เร่งนม ครับจะเน้นหญ้าให้น้องได้กินเยอะๆกัน พอน้องกินหญ้าเยอะกินหญ้าอิ่มก็จะ ไม่เน้นกินนมนะครับ ต้องช่วงนี้หน้าฝนต้องเร่งหาหญ้า อ่อนๆให้นะครับ นี่ มาแล้วไปอาบน้ำแล้วครับ อากาศร้อนครับอาบน้ำวันนี้ เจ้าต่อไปก็เป็นคู่แฝดน้องกล้วยน้ำว้าน้องร่มเย็นนะครับ จะได้ไปอาบน้ำเหมือนกันครับอาบน้ำทำงาน ก็มีอีกหนึ่งเชือกอยู่นู่นครับ นอน นี่ครับ ยังนอนครับไม่สามารถไปถ่ายใกล้ได้เพราะกลัวน้องตื่นนะครับ แม่ชื่อโจโจ้นะครับ นี่ครับ ยืนหน้าแหลมๆคอยเลยครับ ครับ น้องกล้วยน้ำว้าก็มีเพื่อนเล่น คือ น้องคลอดใหม่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่ไปอาบน้ำนะครับคือเพื่อนเล่นน้องกล้วยน้ำว้า เด็กๆคลอดใหม่อยู่สี่เชือกนะครับคลอดไล่เลี่ยกัน เดือนต่อเดือนครับ ห่างกันประมาณ สิบกว่าวันนะครับ ภายในช่วงสิบห้าวันนี้คลอดสองตัวนะครับ ตั้งแต่วันที่น้องกล้วยน้ำว้าหย่านมวันที่ยี่สิบสาม ก็ น้องคลอดมาจนถึง สิ้นเดือนประมาณ สิบวันนะครับสิบกว่าวัน ดูครับ แม่แม่บอกว่าคนท่านทำไมหย่าเร็วจัง ก็ดูก็ได้นะครับขนาดแม่เขายังไม่ยืนอยู่กับคอกด้วยกันนะครับ แม่ยังไม่ยอมอยู่คอกรำคาญนะครับ อืม นี่ครับคือน้องกล้วยน้ำว้าครับ มาแล้วครับ ดูครับแม่เขาจะยืนอยู่คนละคอกนะครับ ลูกอยู่คอกหนึ่งแม่อยู่คอกหนึ่ง จะไปแอบแอบ ดูน้องนะครับ หลังจากอาบน้ำมาแล้วก็จะเล่น กับแม่นะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าครับ นี่ เดินตาม ครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ